มิ่งราชันขวัญเกตเกล้าเหล่านิกร พระเกียรติขจรเปี่ยมอาทรบวรสมัย มั่นทรงงานสืบสานเกื้อเพื่อปวงไทย ร่มเย็นในพระเมตตาปกธาตรี ทานธาราแห่งการุณบุญพระศก น้อมเทพปกคู่ราชาเกษมศรี เฉลิมพระชนมพรรษาเทิดราชินี ทรงเปรมปรีสุขสรานนิรันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า นายอภินันท์จันทรังสี นายกสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนักประชาสัมพันธ์แห่งประเทศไทย